أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان إلا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لك الحمد ترضى العالمين وبه ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الله بالهدى ودين الحق ليظهر على الدين كله ولو كره الكافرون وقد أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده فجزاه الله عنا وعن أمته خير ما جزاه نبيا عن أمته أما بعدอัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ครับพี่น้องที่รักยิ่งครับกลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงของอุศูลุ้ลฟิกฮ์นะครับทำความเข้าใจ การวิธีการที่เราจะมาทำความเข้าใจตัวบทนะครับตามที่นบีแล้วก็ตามที่ซอฮาบะห์ท่านเข้าใจนะครับผม วันนี้ครับเราจะมาคุยกันถึงฮุกมุตตักลีฟีนะครับอัลกิสมุรรอบิอะห์ในประเภทที่สี่นะครับก็คือ ในตัวบท ที่เป็นคำสั่งจากพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของเราเป็นอันที่สี่เราคุยกันไปแล้วสามอันก็คือสิ่งที่พระอัลลอฮฺสั่งใช้ สั่งใช้ในรูปแบบที่แบบว่าเด็ดขาดนั่นก็คือเรียกว่าเป็นสิ่งที่เป็นวาญิบกับสั่งใช้ที่ว่าเป็นการส่งเสริมอันนั้นก็เรียกว่าเป็นมันดูบแล้วก็เป็นสิ่งที่ว่าไม่ใช่คำสั่งใช้แต่ว่าเป็น ทางเลือกที่พระอัลลอฮฺให้เลือกแล้วแต่เราคือตามฟรีสไตล์แล้วแต่เราเลยไม่มีข้อแตกต่างกันนั่นก็คือหมู่บาวันนี้เราจะมาคุยกันถึงประเภทที่สี่ก็คืออัลมักรูฮ์ก็คือสิ่งที่ในตัวบทเนี่ยระบุไว้ว่ามันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจก็คือมุสลิมนั้นไม่สมควรที่จะกระทำมันแต่ใครก็ตามที่กระทำมันอัลลอฮ์ ยกโทษให้เขาอัลลอฮ์ให้อภัยเขาเรามาดูครับว่ามักรูฮ์เนี่ยในตัวบทเนี่ยมีรายละเอียดอย่างไรบ้างแล้วก็จะมาดูถึงตัวอย่างกันสักเล็กสักน้อยนะครับผมย้ำนะครับวิชาอุซูลุลฟิกฮ์เป็นวิชาที่มันจะทำให้เราเข้าใจ การทำความเข้าใจตัวบท มากยิ่งขึ้นจะทำให้เราลึกลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นแล้วจะทำให้เรานะครับไม่ศรัทธาอย่างงมงาย คือจะทำให้เรานั้นศรัทธาด้วยกับความเข้าใจอย่างแท้จริงนะครับผม เรามาดูจากหนังสือนะครับถ้าเกิดเป็นไฟล์เดียวกับผมนะครับก็อยู่ที่หน้าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดทั้งใน พี ดี เอฟ แล้วก็ในหนังสือนะครับผมอัลกิซิมอัลรอบิยะอัลมักรูฮ์ประเภทที่สี่ก็คือสิ่งที่น่ารังเกียจหรือว่าอัลมักรูฮ์คำว่าสิ่งที่น่ารังเกียจอย่างที่บอกก็คือนี่คือสิ่งที่น่ารังเกียจสำหรับพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระอัลลอฮฺนั้นไม่อยากจะให้เรากระทำมัน เพราะฉะนั้นมักรูฮ์สำหรับพระอัลลอฮฺนั้นอาจจะ ไม่ตรงกับมนุษย์ก็ได้คนบางคนอาจจะมองว่ามันไม่ใช่มักรูฮ์ หรือบางอย่างที่คนมองว่ามักกะรูฮ์ พวกเราอาจจะไม่ได้มองมันมักกะรูฮ์ เพราะฉะนั้นมุสลิมเราครับเราอยู่ในกรอบที่อัลลอฮ์กำหนดไว้เพราะฉะนั้นมักกะรูฮ์คือสิ่งที่อัลลอฮ์บอกว่ามันมักกะรูฮ์ สิ่งที่น่ารังเกียจสำหรับเราคืออะไรก็ตามที่อัลลอฮ์บอกอะไรก็ตามที่นบีบอกว่ามันคือสิ่งน่ารังเกียจสำหรับเราสิ่งนั้นน่ารังเกียจต่อให้คนทั้งโลกจะชอบมันแค่ไหนก็ตาม ย้ำนะครับพี่น้องอ่ะเรามาดูคำนิยามกันครับวะฮุวะมาตัรกุฮูค็อยรุนมินฟิอลิฮีคำนิยามของอิบนุกุดามะฮ์เราะฮิมะฮุลลอฮ์อย่างที่เราทราบกันก็คือหนังสือของท่านเนี่ย อันแรกมักจะเป็นอันที่ท่านเชื่อมั่นว่ามันเป็นแบบนี้ท่านก็จะยกมาก่อนเลย แล้วที่ท่านคิดว่ามันไม่ถูกหรือมันอ่อนหน่อยท่านจะยกมาทีหลัง ท่านบอกไงครับมักรูฮ์คือสิ่งที่การทิ้งนั้นดีกว่าการทำอ่ามีการเปรียบเทียบแล้วนะถ้าทิ้งเนี่ยดีกว่าทำซึ่งนักวิชาการบางท่านก็บอกว่าก็ยุตลักซาลิกะอะลาอัลมะฮซูร ก็บางครั้งเนี่ยนักวิชาการอาจจะเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกเตือน สิ่งที่ถูกเตือน อย่าไปเข้าใกล้มัน ซึ่งคำนิยามนะครับก็โอเคนะครับผมซึ่งคำนิยามที่ผมชอบนะครับผมจะชอบอีกคำนิยามหนึ่งมากกว่าก็คือว่า สิ่งใดก็ตามที่ใครทำมันนั้นอัลลอฮ์ยกโทษให้ผมชอบคำนิยามนี้มากกว่า เพราะมันทำให้เรารู้ว่าจริงๆมันมันควรจะถูกเอาโทษนะแต่อัลลอฮ์ยกโทษให้ มันไม่ใช่สิ่งที่แบบว่าเออทำไปเถอะ อัลลอฮ์ไม่ว่ามันเป็นสิ่งที่มันควรจะโดนว่าแต่อัลลอฮ์ยกโทษให้ อันนี้ก็วัลลอฮุตะอาลาอาลัมนะครับส่วนตัวผมมองว่าไงนะอะไรก็ตามที่ใครทำมันนั้นเนี่ยเขาควรจะถูก ลงโทษแต่อัลลอฮ์ยกโทษให้ ผู้ที่กระทำมันถูกยกโทษให้อันนั้นคือมักรูฮ์แต่ถ้าเกิดอิบนุกุดามะห์ท่านก็บอกว่ามาตัรกูคอยรุมินฟิอลิฮีซึ่งก็ชัดเจนเช่นเดียวกันว่า สิ่งใดก็ตามที่การทิ้งดีกว่าการทำอันนั้นแหละคือมักรูฮ์ ทีนี้เรามาดูนะครับผมเรามาดูเช่น คือคำว่ามักรูฮ์พี่น้องต้องระวังนิดนึงเนาะคำว่ามักรูฮ์เนี่ย หรือว่ามะฮซูรเนี่ย มะฮซูรคือสิ่งที่ถูกเตือนไอ้คำว่าถูกเตือนเนี่ยมันก็มีทั้งถูกเตือนแบบเด็ดขาดที่เรียกว่าฮารอม กับถูกเตือนที่ว่าไม่ควรจะไปยุ่งกับมันอันนี้ก็เรียกว่ามักรูฮ์เพราะฉะนั้นคำว่ามะฮซูรเวลาเจอนักวิชาการพูดก็ต้องระวังนิดนึง มันสื่อได้สองอย่างเช่นถ้าเกิดในอายะกุรอานนะครับถ้าเกิดเราดูเอ่อ วะลาตักลูเอาลาดะกุมคัชตะอิมลากินนะฮนุนัรซุกุฮุมวะอียากุมอินนะกัตละฮุมกานะคอตอัน กะบีรอ อย่าได้ฆ่าลูกหลานของเจ้าเพราะกลัวจนเราเป็นผู้ให้ริสกีเขาเหมือนกับให้ริสกีพวกเจ้าคือเราริสกีพี่น้องอย่าคิดว่ามีลูกแล้วจะยากจนมีลูกแล้วมันทำให้เรามีฐานะมีกินเพราะริสกีมากับเขาเห็นไหมครับมุสลิมเรามองไม่เหมือนกาเฟรนะกาเฟรมองว่ามีลูกมากจะยากนานผลก็คือลูกคนเดียวเขาบางทีเลี้ยงไม่ได้ด้วยซ้ำแต่มุสลิมเราบางครอบครัวฐานะไม่ได้ร่ำรวยเลยลูกสี่ห้าคนเลี้ยงได้พี่น้อง แต่ละคนมีริสกีของเขาเราจะไม่มีวันตายจนกว่าริสกีของเราจะหมดพี่น้องจำง่ายๆแล้วถ้ามีลูกมีเด็กอะไรเพิ่มก็คือมีริสกีเพิ่ม เพราะริสกีมากับเขาด้วย ทีนี้ครับประเด็นก็คือในที่เนี่ยพอเราบอกไงครับอินนะกัตละฮุมการฆ่าพวกเขาเนี่ยถือว่าเป็นความผิดเป็นความบาปที่ใหญ่เลยนะอันนี้เตือนไหมล่ะเตือน แต่นี่คือเตือนแบบฮารอมเช่นเดียวกันครับไปจนถึงอายะกุรอานที่พระบอกว่ากุลลุซาลิกะกานะซัยยูอินดะร็อบบิกะมักรูฮาอะไรก็ตามที่มันไม่ดีเนี่ยสำหรับอัลลอฮ์ถือว่ามันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ ซึ่ง สิ่งที่น่ารังเกียจที่อัลลอฮ์กับสิ่งที่น่ารังเกียจสำหรับมนุษย์ อันนี้ก็ต่างกันนะ อะไรก็ตามที่น่ารังเกียจสำหรับอัลลอฮ์ถือว่าฮารอมเลยคืออัลลอฮ์จะไม่ทำแม้แต่สิ่งที่น่ารังเกียจ สำหรับบ่าวเนี่ยอัลลอฮ์อนุโลมสิ่งน่ารังเกียจบางอย่างเจ้าทำโอเคข้าไม่เอาผิด แต่สำหรับอัลลอฮ์เองอัลลอฮ์ถือว่า อะไรก็ตามที่น่ารังเกียจอัลลอฮ์จะไม่ทำ อัลลอฮ์จะไม่ทำ เอาครับ วะกัดยุตลักอะลามานะฮะ อันฮูนะฮยันตันซีฮฟะลายะตะอัลักบิฟิอลิฮิอิกอบซึ่งนักวิชาการบางส่วนนะครับก็ให้คำนิยามว่า มันคืออะไรก็ตามที่มีตัวบทห้ามไว้น่ะเป็นการห้ามแบบ ไม่ได้พูดว่าจะมีการลงโทษ อย่าทำนะแต่ไม่ได้บอกว่าทำแล้วจะเป็นยังไง ก็คือบางส่วนก็มองว่านี่คือมักกะรูก็แปลว่าเรื่องของมักกะรูเนี่ยครับมันก็ กว้างอยู่นะ เดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราค่อยๆคุยกัน เมื่อกี้จะมีการใช้คำว่าไงครับนะยุนตันซีนะครับก็แปลมักรูก็จะมีมักรู กะรอฮะตะฮรีมกับมักรูตันซีมักรูตะตะฮรีมก็คือสิ่งน่ารังเกียจที่แบบว่าเป็นที่ต้องห้ามเลยก็คืออย่างเช่นการฆ่าลูกที่ว่ากัน หรือว่าการค้าขายตัดหน้าอันนี้ก็คือ มีการเตือนบอกว่ามันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจและฮุกกลมก็คือฮารอม เช่นเดียวกันกับการไปสู่ขอตัดหน้าเรารู้ว่าคนเนี่ยกำลังจะไปสู่ขอผู้หญิงคนอื่นเราตัดหน้าชิงสู่ขอก่อนอันนี้ฮารอมนะพี่น้องอันนี้ถือว่าฮารอมเลยเป็นสิ่งที่ นักวิชาการเห็นพ้องต้องกันครับว่าเป็นสิ่งที่ฮารอมไม่ใช่แค่มักรูฮ์นะครับผม ต่อไปครับ วัลอัมลุลมุตละกุลายะตนาวลุลมักรูฮ์ ทีนี้พูดถึงประเด็นอัลอัมตอนที่เราคุยถึงเรื่องวาญิบกับเรื่องของมันดูพี่น้องจำได้ไหมเราบอกว่ามันคือสิ่งที่พวกเราสั่งใช้ใช่ไหมครับเป็นการสั่งแบบ เด็ดขาดจำเป็นกับเป็นการสั่งแบบว่าส่งเสริมให้ทำก็คือเป็นวาญิบกับเป็น มันดูในขณะที่มักกะรูฮ์เนี่ยถือว่าไม่ใช่สิ่งที่ส่งเสริมแล้วนะไม่ใช่สิ่งที่สั่งใช้ถูกไหมครับผม ภาษาไทยจะใช้คำว่าเป็นสิ่งที่สั่งห้ามไม่ใช่สั่งใช้นะ เพราะว่าสั่งใช้เนี่ยคือให้กระทำถูกไหมลิอันอัลอัมอิสติดาอะวะตอลับ ถ้าเราบอกว่ามักรูฮ์ก็เป็นอัมจากอัลลอฮ์เหมือนกันไม่ใช่นะ มันจะตรงข้ามกันละมันจะเป็นการรวมระหว่างการสั่งกับการห้าม พี่น้องตรงนี้ระวังนิดนึงนะครับอาจจะสับสนอาจจะยากนิดนึงเดี๋ยวผมพูดช้าๆอีกทีนึง ตอนนี้อิบนุกุดามะเราะฮิมะฮุลลอฮ์กำลังมองว่ากำลังบอกให้เรารู้นะครับว่าในฮุกมุตตักลีฟีทั้งห้าเนี่ย แบ่งได้เป็นสองใหญ่ๆคือหมวดของคำสั่งกับหมวดของคำห้ามคำสั่งห้ามคำสั่งใช้กับคำสั่งห้ามคำสั่งใช้ก็คือวาญิบกับมันดูบ คำสั่งห้ามก็คือมักกะรูฮ์ที่เรากำลังคุยเนี่ยกับฮารอม อย่าเอามารวมกันอย่ามองว่าทั้งคู่เป็นคำสั่งจากอัลลอฮ์เพราะถ้าเรามองว่าทั้งคู่เป็นคำสั่งจากอัลลอฮ์คือสั่งใช้ มันจะกลายเป็นว่าอัลลอฮ์สั่งใช้ให้เราห้ามทำ สั่งใช้ให้เราห้ามคือภาษาไทยอาจจะพอฟังได้แต่ภาษาอาหรับถือว่ามันตรงกันข้ามกันลิอันนัลอัมรดิดตุนนะเพราะการสั่งใช้มันตรงข้ามกับการสั่งห้ามเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่มันจะรวมกัน พี่น้องบางคนอาจจะบอก ฟังแล้วไม่เข้าใจคือทำไมต้องมาสนใจประเด็นปลีกย่อยขนาดนี้ผมบอกแล้วครับว่าวิชาอุซูลุ้ลฟิกฮ์เนี่ยมันจะส่งผลในภาคปฏิบัติ แค่ความคิดผิดเพี้ยนไปนิดนึงมันจะหลุดกรอบไปไกลเลยเหมือนกับที่เราพูดคุยกันในความเดินตอนที่แล้วถ้าพี่น้องจำได้นะครับ ที่มองว่าเอ๊ะมูบาห์เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมมูบาห์เนี่ยเพราะเราเวลาเราอยู่เฉยๆเนี่ยมันเป็นมูบาห์ คือจริงๆเหมือน มันไม่ได้บุญไม่ได้บาปอะไรแต่ถ้าเราอยู่เฉยๆปุ๊บเราไม่ได้ทำความชั่วงั้นเราต้องได้บุญสิ คือพอคิดแบบนี้ปุ๊บพอใจเตลิดปุ๊บอ่ะมูบาห์กลายเป็นมันดูบ หรืออาจจะกลายเป็น วาญิบด้วยซ้ำหรืออาจจะกลายเป็นฮารอม เพราะฉะนั้น กรอบของอุซูลุ้ลฟิกฮ์เนี่ยจะมีความชัดเจนต้องตีกรอบให้ชัดเจน ส่วนของมักกะรูฮ์กับฮารอมเป็นคำสั่งห้ามไม่ใช่คำสั่งใช้ เพราะเดี๋ยวถึงเวลาพี่น้องจะพบว่า ฮุกกลมบางฮุกกลมเนี่ยถ้ามันมาซ้อนกันเนี่ยจะทำยังไง อย่างวาญิบกับฮารอมถ้ามันมาซ้อนกันเนี่ยจะทำยังไง อิบนุกุดามะห์บอกตอนแรกเลยว่าถ้าเป็นของสิ่งเดียวกันมันไม่มีทางที่มันจะมารวมกันได้ถ้ามันตรงกันข้ามกัน เพราะฉะนั้นมักรูฮ์ก็คือมักรูฮ์ มันจะไม่ใช่คำสั่งใช้เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีมักรูฮ์ที่เป็นวาญิบหรือมีมักรูฮ์ที่เป็นมันดูบ แต่มันมีรายละเอียดที่เราต้องคุยกัน มีรายละเอียดที่เราต้องคุยกัน ค่อยๆไปนะพี่น้องถ้าพี่น้องรู้สึกว่าชักมึนไม่เป็นไรพี่น้องอุซูลุลฟิกฮ์แบบนี้แหละ ฟังไปมึนไปเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์บางเรื่องมันตกตะกอนบางทีพี่น้องอาจจะผ่านไป สองสาม วันผ่านไปอาทิตย์หนึ่งบางทีอาจจะเป็นปี อาจจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนี่คือความเข้าใจของมนุษย์ครับเพราะอัลลอฮ์ให้ความเข้าใจแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ในเวลาที่พระองค์ทรงประสงค์เราก็พยายามในส่วนของเรา อ้าววะอิซกุลวะอิซากุลนาอินนัลมุบาไลซะบิมะมูรฟัลมันฮีอันฮูเอาลาอิบนุกุดามะห์บอกว่าถ้าเราบอกว่ามุบาเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่อัลลอฮ์สั่งใช้มักรูฮ์ยิ่งไม่ใช่สิ่งที่อัลลอฮ์สั่งใช้ใหญ่เลยมันเป็นการสั่งห้าม เอาให้ชัดเจนเดี๋ยวเราจะเห็น แล้วว่ามันต่างกันยังไงในการที่บอกบอกว่าเป็นสั่งใช้หรือว่าสั่งห้าม คำอธิบายตรงนี้ผมก็ขอข้ามไปนะครับผม มักรูฮ์ตันซีเอาขอยกตัวอย่างนิดนึงสิ่งที่น่ารังเกียจที่ว่าไม่ใช่ฮารอมอ่ะเผื่อพี่น้องบางท่านบอกว่าอาจารย์อยากได้ตัวอย่างสิ่งมักรูฮ์อะไรประมาณเนี้ย ก็ยกตัวอย่างก็เช่นการทานอาหารที่ มีกลิ่นนะพวกหอมพวกกระเทียมเนี่ยก็จะมีตัวบทที่ท่านนบีห้าม ที่บอกว่าใครกินหอมใครกินกระเทียมใครกินไม้ที่น่ารังเกียจสองอย่างเนี่ย พืชพันธุ์ที่น่ารังเกียจสองอย่างเนี่ยอย่าเข้าไปที่ละหมาดของเรา ถามว่าถ้าเกิดใครกินแล้วเข้าไปฮารอมไหมมันก็ไม่ถึงขั้นฮารอมตราบใดก็ตามที่ยังไม่ไปทำร้ายใคร กลิ่นไม่ไปทำร้ายใครก็ยังไม่ถึงขั้นฮารอม แต่มันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจเช่นเดียวกันกับการประสานนิ้ว ในมัสยิดอย่างที่พวกเราทราบการประสานนิ้วที่คล้ายๆกับเป็นท่าการขอพรของชาวคริสเตียนนะครับ ในหะดีษก็จะมีตัวบทที่ท่านนบีว่าอิซาตะวัดอะฮะดุกุมฟะอะฮซินวุดูอะฮูซุมมะคอรจะอามิลอิลัลมัสยิดฟะลายัชบุกบัยนะอัศอบิอะฮูเวลาใครทำน้ำละหมาดนะทำให้มันดีๆแล้วก็ให้ตั้งใจออกไปที่มัสยิดเนี่ยก็อย่าได้เอามือไปประสานกันเอานิ้วมือไปประสานกันเป็นท่า ขอพรขออะไรแบบคริสเตียนที่ว่านะครับพี่น้องน่าจะเห็นภาพอยู่ขอมัฟที่ผมไม่ได้เตรียมภาพไว้ แต่ก็คือนี่แหละก็คือจุมฮูรก็มองว่าไงครับก็มองว่าเนี่ยคือมักรูฮ์ก็คือไม่ถึงขั้นฮารอม ไม่ถึงขั้นฮารอมครับผม ทีนี้เรามาดู ประเด็นกันต่อครับประเด็นกันต่อมาครับในเรื่องที่ว่า ในกรณีที่ว่าฮา มักรูฮ์ ที่เรามองว่ามันต้องเป็นคำสั่งห้ามต้องไม่ใช่เป็นคำสั่งใช้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันมารวมกันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น อ่ายกตัวอย่าง ยกตัวอย่างก่อนนะถ้าเกิดว่าคนทำมักรูฮ์ ไปทำพร้อมกับการทำสิ่งที่มันเป็นวาญิบอย่างเช่นเราไปละหมาดเนี่ยละหมาดวาญิบไม่วาญิบ แต่เราทำสิ่งที่มักรูฮ์ไปอย่างเช่นเราทานหอมทานกระเทียมยกยกตัวอย่างที่ว่าไปนะครับแล้วเราไปมัสยิดเนี่ย ถามว่าสองอย่างคือคำสั่งใช้จากอัลลอฮ์ไหมไม่ใช่ที่อัลลอฮ์สั่งใช้คือไปละหมาดที่อัลลอฮ์สั่งห้ามคือการกินหอมแต่ตอนนี้เราเอามารวมกันระหว่างละหมาดกับการกินหอมเมื่อเรามารวมกันก็ สิ่งที่อัลลอฮ์สั่งใช้เราทำครบไปก็จบไปสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามตรงนั้นถ้าผิดถ้าเราไปทำร้ายใครเราก็บาปตรงนั้นซึ่งประเด็นตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะคุยกันอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งในตอนหน้าอินชาอัลลอฮ์นะครับผมในส่วนของมักรูฮ์เนี่ยขอหอมปากหอมคอเอาแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะผมกลัวเดี๋ยวพี่น้องจะมึนนะครับผมเดี๋ยวครั้งต่อไปพี่น้องเตรียมมึนกว่าเดิมเลยนะเราจะมาคุยในส่วนของฮารอมจริงๆฮารอมไม่น่าจะมีอะไรมึนแต่ว่า เนื้อหา ส่วนลึกในเชิงลึกที่เราจะทำให้เราเข้าใจคำว่าฮารอมจริงๆเนี่ย มันจะอยู่ตรงฮารอม คนที่ทำฮารอม พร้อมๆกับทำวาญิบในพฤติกรรมเดียวกันมันเป็นไปได้ไหมถ้าเป็นไปได้จะเป็นไปได้รูปแบบใดใดบ้างนะครับก็อินชาอัลลอฮ์มีโอกาสได้คุยกันครับพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับหวังว่าพี่น้องจะเคลียร์ตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนไม่ชัดเจนนะครับก็ทักทายมาถามมาพูดคุยกันได้นะครับผมเราเรียนพยายามให้เข้าใจให้ชัดเจนเนียดให้ดีขออัลลอฮ์เมตตาทุกท่านและขออัลลอฮ์นำทางพวกเราทุกคนตลอดไปขอให้เรานั้นมีความเข้าใจครับอะกูลูกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนะมินกุลิซัมบิอัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุอัรเราะฮีมซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์